The Scary สนับสนุนโดยห้างทองแม่กิมเฮีย ห้างทองแม่กิมเฮียนะครับซื้อขายทองรูปพรรณนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเขาขายมากว่า สามสิบ ปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลยแล้วก็ที่นี่ครับมีระบบการออมทองผ่าน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทอยู่ที่ไหนก็ออมทองได้เหมือนเราหยอดกระปุกไว้ทุกวันนะฮะแต่พอทุบกระปุกมาเราได้ทองนะครับใครที่สนใจก็ที่ Facebook ฮะห้างทองแม่กิมเฮียโดยเอกพันธ์พร้าวครับ ไปฟังกันครับ หนึ่งเรื่องในวันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายตั้งชื่อเรื่องว่าต้นพันธุ์มนุษย์
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับเชิญครับสุครับ
อันนี้เป็นของแฟนรายการค่ะ เขาไม่สะดวกที่จะเล่าเองก็เลยส่งเรื่องมาให้สุเล่าเนาะ
อืม
ซึ่งผิดพลาดประการใดสุขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ฟังมาค่อนข้างนานละ สุจะพยายามเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดค่ะ
ครับ ครับ
ก็สิ่งที่สุได้รับฟังมาก็คือคุณบัวค่ะ เล่าให้สุฟังว่าเป็นเรื่องของคุณย่าคุณยายเขาเล่าต่อกันมาอีกทีเหมือนเป็นนิทานพื้นบ้านค่ะพี่นัท
อืม
เขาบอกว่าในยุคนั้นอ่ะย้อนไปห้าสิบปีค่ะ คุณยายบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างดัง แล้วก็คนในหมู่บ้านยังจดจำกันได้กันทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกับคุณย่าเนาะ
อืม
คุณย่าเขามีอาชีพเป็นหมอตำแยค่ะณตอนนั้น
ครับ
แล้วก็หลายๆคนถ้าเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การคลอดการดูแลตอนคุณแม่ท้องเนี่ยจะมาปรึกษาคุณย่าเป็นประจำ เพราะงั้นใครๆก็จะรู้จักคุณย่าค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้อยู่มาช่วงหนึ่งมีลัทธิหนึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านค่ะพี่นัท
อ้อ
มองเผินๆเหมือนเป็นสถานปฏิบัติธรรมธรรมดาค่ะ
ครับ
มีการชักชวนการทำบุญ อ่า เดินจงกรม ทำสมาธิ ทุกอย่างเป็นปกติค่ะพี่นัทไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาด
ครับ อืม
แต่จะมี advance ขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่อยากจะฝึกกรรมฐานจริงๆ เขาจะมีเปิดคอร์สตอนกลางคืนให้ด้วย
ครับ
คือสามารถไปนั่งกรรมฐานที่นั่นได้ โดยมีคนข้างในเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้
อืม
เขาก็ประชาสัมพันธ์เลยค่ะ ใครอยากมาก็มา ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นแล้วแต่ แล้วแต่ว่าคุณจะให้เราเท่าไหร่ แล้วแต่จิตกุศลของคุณเลย
ครับ
ไม่มีการเรียกเก็บเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่คุณย่ารับรู้มาค่ะ
ครับ
แล้วคุณย่าบอกว่าก็ดูปกติดีเพียงแต่เจ้าของกิจกรรมเนี่ย เจ้าของสถานปฏิบัติธรรมเขาแค่แต่งตัวโทนสีดำ ซึ่งปกติไม่ค่อยมีใครแต่งโทนสีดำกัน
อ้อส่วนใหญ่จะขาวนะ
ใช่ค่ะ
อ้ออุ๊ยอะไรมีตกใจเลยมีเหรียญคืออะไร
อ๋อ สุมาเล่าในรถพี่นัท แล้วเขามาเปิดรถ ขอโทษค่ะ
โอ้ตกใจไม่เป็นไร ๆ โอเค อา ต่อเลยครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเขา อ่า เข้ามาอยู่ได้พักหนึ่งค่ะพี่นัท
อืม
เริ่มมีคนเข้ามาพูดกับคุณย่าทวดค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนในหมู่บ้านเรามีแม่แท้งบ่อยจังเลย
เออ
เอาอะไรคะ
อา
ทีนี้เขาก็ถามกันไปถามกันมาสืบความไปสืบความมาย่าทวดเขาก็มานั่งดูค่ะว่าเออมันก็จริงซึ่งปกติแล้วเนี่ยในตลอดหนึ่งเดือนจะต้องมีอย่างน้อยคนหรือสองคนค่ะเข้ามาที่บ้านเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลการตั้งครรภ์ของคุณแม่เนาะ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแม่เองหรือว่าคนที่เป็นสามีเพราะเขาจะรู้ว่าย่าทวดเนี่ยจะเตรียมยาบำรุงให้เขาได้
ครับ
แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยมีค่ะหรือมีบางทีก็วิ่งมาในลักษณะที่ว่าตกเลือดแล้ว
อุ๊ย
คุณย่าก็เลยว่าเออแปลกนะทำไมเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มมีคนตกเลือดบ่อย
อืม
ยาที่จำหน่ายออกไปส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยาเกี่ยวกับแม่ที่เขาคลอดก่อนกำหนดทั้งนั้นเลยค่ะพี่นัท
ครับ
มาไล่เรียงกันไปเรื่อยๆคนในบ้านก็เริ่มเริ่มพูดกันหนาหูขึ้นเรื่อยๆค่ะพอมันเริ่มมีการพูดกันมากขึ้นเกี่ยวกับความแปลกเกี่ยวกับในหมู่บ้านเนี่ยมันเริ่มมีความเชื่อแปลกๆมาค่ะว่าเฮ้ยหรือบ้านเราจะมีอะไรที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาหรือเปล่า
เออ
พอมีความคิดนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บสถานปฏิบัติธรรมเลยออกเป็นวัตถุมงคลมาให้ค่ะเอาไว้ป้องกัน
เออ
คุณย่าบอกว่าก็แล้วแต่ศรัทธาเขาแหละใครเขาจะคิดยังไงก็แล้วแต่เขาเราห้ามเขาไม่ได้
ครับ ครับ
แต่พื้นฐานแล้วเขาทำมาก็ไม่ต่างจากวัดนะเพราะการที่เขาฝึกมามันก็ตำราเดียวกันในวัดเลยเพียงแต่มันสะดวกหน่อยตรงที่แม่ญาติแม่หญิงเขาก็เข้าไปได้
อืม
ในวัดเนี่ยกลางคืนก็ไม่ค่อยมีใครอนุญาตให้ผู้หญิงเข้าไปหรอก
ครับ
คุณย่าก็ปล่อยค่ะปล่อยผ่านไปอีกอีกประมาณสองเดือน
เออ
คุณย่าบอกว่าสี่เดือนมาละไม่มีเลยค่ะไม่มีเคสปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรือการคลอดตามปกติเลยพี่นัท
ครับ
มีแต่วิ่งมาหาในกรณีที่ว่าตกเลือด
เออ
จนคุณย่ารู้สึกว่ายาบำรุงหลังคลอดเนี่ยแล้วก็หลังการเกิดการแท้งเนี่ยทำไมมันถูกจำหน่ายไปบ่อยเหลือเกิน
ครับ
แกก็เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่รู้เหมือนกันพี่ช่วงนี้นะมีแต่คนแท้งเนาะผมก็สังเกตเหมือนกันนะ
เออ
อย่างเนี่ยล่าสุดเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยไอ้มันหัวบ้านเนี่ยมันก็เพิ่งมาคุยกับผมว่าเมียมันท้อง
ครับ
มาเดือนนี้บอกตกเลือดไปละเสียไปละลูกที่มันตั้งหน้าตั้งตารอ
เออ
ย่าเขาก็เลยบอกว่าอยากฟังเรื่องราวจากคนที่เขาสูญเสียจังเลยอ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมที่พ่อกำนันรู้บ้างไหม พ่อกำนันเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ มันไม่ค่อยมีใครเล่าอะไรให้ผมฟัง อย่างมากก็คือวิ่งมาเกี่ยวกับเอกสารราชการ
ครับ
ถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดีในหมู่บ้านเนี่ย บอกบอกบอกผมด้วยนะ เราจะได้รู้ว่าต้องทำพิธีกรรมอะไร คนในหมู่บ้านจะได้ปลอดภัย
อืม อืม
คุณย่าเขาก็เลยความอยากรู้อะค่ะ ไปตามหาข้อมูลเองพี่นัท
ครับ
ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่คุณย่าได้มา แล้วก็ผ่านกระบวนการคิดการจดจำของแกมาทั้งหมด แกบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกๆครอบครัวเนี่ย ได้เหมือนเหมือนกันคือยาบำรุงชนิดหนึ่งค่ะ
อ้อ
จากสำนักปฏิบัติธรรมนั้นแหละ
อ๋อ
พอมากินได้แค่ไม่กี่ครั้งจะเกิดอาการตกเลือด
ครับ
เริ่มต้นมาก็คือมีไข้ไม่สบาย
อืม
เขาก็จะบอกว่าให้กินซ้ำเข้าไป เพราะว่าร่างกายกำลังปรับธาตุอยู่คุณแม่เขาก็ต้องแบ่งธาตุเอาไปสร้างเป็นลูกเนาะ
ครับ
ต้องแบ่งสารอาหารทุกๆอย่างไป ร่างกายอาจจะรับไม่ไหว เขาก็จะให้ยาบำรุงมาเพิ่ม แล้วก็ให้กินเพิ่ม ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ต่างกันค่ะ ทุกคนก็จะแท้งตามมาด้วยอาการแท้งทั้งนั้นเลยพี่นัท
เออ
คุณย่าบอกเนี่ย จุดเชื่อมโยงมันมีละ ทุกๆบ้านที่เป็นเหมือนเหมือนกัน
ครับ
มันเหมือนเป็นเชื้อโรคอ่ะ การสืบหานี่คล้ายๆเชื้อโรคเลย จนกระทั่งคุณย่ามีโอกาสได้ไปรู้จักกับผู้ว่าจังหวัดค่ะ เพราะว่าทางผู้ว่าเขาได้ยินจากคนในหมู่บ้านนี่แหละที่ไปทำงานราชการเนาะเขาแนะนำกับท่านผู้ว่าว่าเนี่ยที่หมู่บ้านผมมันมีหมอตำแยมือดีนะเขารู้เกี่ยวกับสมุนไพรการดูแลตั้งครรภ์นะอย่างดีเลยเดี๋ยวผมแนะนำให้นั่นก็คือตัวคุณย่าค่ะพอคุณย่าสบโอกาสปุ๊บก็เลยเข้าไปคุยไปคุยกับผู้ว่าจังหวัดโดยตรงเลยบอกว่าฟังเสียงประชาชนเล็กๆสักเสียงหนึ่งได้ไหมถือว่าเป็นเรื่องซุบซิบนินทาที่ฉันเก็บข้อมูลมาให้แล้วกัน
อืม ครับ ครับ
ฉันรวบรวมข้อมูลมาได้แล้วแล้วเจอจุดเชื่อมโยงอยู่ที่หนึ่ง
อ้อ
คือสถานปฏิบัติธรรมที่เพิ่งมาตั้งนี่แหละฉันกำลังสงสัยว่าทำไมทุกคนที่ได้ยาบำรุงจากที่นี่ถึงมีอาการแท้งในระยะเวลาใกล้เคียงกันเหลือเกิน
มันแปลก
ใช่ค่ะ
อืม
ทางผู้ว่าก็เลยถามว่าอ้าวไม่ได้ไปคุยกับคนในหมู่บ้านบ้างเหรอครับบอกคุณย่าก็เลยพูดขึ้นมาด้วยคนที่เริ่มเก็บความน้อยอกน้อยใจไม่อยู่ค่ะบอกว่าความสงสัยของแกมันถูกระงับด้วยเงินก้อนจำนวนหนึ่งค่ะ
ครับ
ผู้ว่าก็สงสัยว่าระงับด้วยเงินคือยังไงครับ
อ้อ
ก็ฉันไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งกำนันว่าเนี่ยฉันสงสัยสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วพอคล้อยหลังฉันมามีคนมาบอกว่าคนจากสำนักปฏิบัติธรรมจ่ายเงินปิดปากผู้ใหญ่บ้านและกำนันไปแล้ว
โอ้ รับมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นสองวันหลังจากที่ฉันเข้าไปคุยเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านและกำนันก็ไปอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมนั่นแหละเป็นไปหนึ่งในลูกศิษย์ลูกหาของเขาเลยไปนั่งอยู่เทียบข้างด้วยซ้ำแล้วฉันจะพูดได้ยังไง
อืม
และความปลอดภัยของฉันล่ะ
อืม ถูก อันนี้ก็ถูก
ผู้ว่าเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมส่งมือดีผมไปก็แล้วกันยังไงก็ช่วยอำนวยความสะดวกเขาหน่อยนะครับ คุณย่าก็ได้คนคนหนึ่งค่ะติดตามกลับมาจากที่บ้านผู้ว่าด้วย เป็นมือดีของท่านผู้ว่าค่ะจะเรียกว่าพี่มั่นละกันนะคะ
ครับ อืม
พี่มั่นเขาก็มากินอยู่อาศัยที่บ้านคุณย่าเลยค่ะคุณย่าบอกว่าอยู่ที่นี่แหละแล้วก็ ถ้าเข้าไปที่นู่นน่ะยังไงก็ระวังตัวนะเพราะเราเป็นคนแปลกหน้าแปลกพื้นที่พื้นถิ่นแล้วเข้าไปในสำนักปฏิบัติธรรมเราจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ ซึ่งพี่มั่นบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆตีเนียนเข้าไป ซึ่งระหว่างนั้นภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะพี่มั่นสามารถกลมกลืนกับคนในหมู่บ้านในฐานะ ลูกเขยของคุณย่าค่ะ
อืม
แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกเขยแล้วก็เข้ามาหารับจ้างในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็เอาเงินเอาทุกอย่างมาเพื่อใช้จ่ายในบ้าน เสร็จแล้วก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ค่ะเลยได้ข่าวว่าเนี่ยมีศูนย์ปฏิบัติธรรม
อืม
ก็เข้าทางเขาเลยเขาก็เลยเข้าไปดู ไปอยู่ในนั้นได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะพี่นัทสิ่งที่พี่มั่นได้ไปเห็น คือพฤติกรรมแปลกๆของคนข้างในค่ะ
ครับ
พฤติกรรมแรกเนี่ยต่อไอ้คอร์สกลางคืนที่เขาบอกว่าสามารถมานั่งกรรมฐานได้ โดยที่มีคนข้างในเป็นเหมือนคล้ายๆกับยามบริการเฝ้ารักษาความปลอดภัยเนี่ย
อ้อ อ้อ
มันมีบางคอร์สต้องจ่ายเงินค่ะ แล้วก็เป็นกะคอร์สที่เขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะค่ะพี่นัท
ครับ
เขาบอกว่าเขาสิ่งที่เขาเห็นคือบางวันจะมีคนลักลอบนำชิ้นเนื้อบางอย่างค่ะ ใส่ถุงมาแล้วก็บางทีก็ใส่มาในปิ่นโต
อ้อ
เดินลักลอบเข้ามาจากป่าด้านหลังของสำนักปฏิบัติธรรม
ครับ
พี่มั่นบอกว่ามันน่าสงสัยอย่างหนึ่งครับคุณย่าคือถ้ามันเป็นแค่เนื้อหมูเนื้อไก่เดินมาจากตลาดทำไมถึงไม่เข้าข้างหน้าล่ะ
เออ ก็จริง
จะต้องไปเดินผ่านไอ้ตรงป่ารกๆหลังบ้านเพื่อเข้ามาทำไมอ่ะ ถนนหน้าบ้านมันเดินเข้าสะดวกกว่านั้นเยอะเลยมาพร้อมกับ ซื้อผักซื้ออะไรเข้ามามันก็ไม่ได้น่าสงสัยนะครับ
อืม
แต่เนื้อพวกนั้นอ่ะเหมือนถูกห่อมาเป็นพิเศษแล้วก็ ใช้ทางเดินพิเศษลัดเลาะผ่านป่าด้านหลังมาครับ
ครับ
แล้วก็จะเมนูเนี้ยมีรายค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในสมัยนั้นด้วยค่ะพี่นัท
อ้อ อ้อ
จะมีเป็นบางคนเท่านั้นที่จะได้เข้าไปอยู่ในคอร์สนี้
ครับ
เสร็จแล้วบางอย่างค่ะ มันคงถึงกาลเวลาของมันอะพี่นัท
อืม
พี่มันอยู่ในวงจรนั้นได้ประมาณสามเดือนค่ะ เดือนที่สี่เนี่ย แกได้รับความไว้ใจด้วยจากหุ่นของแกเนาะ แกเป็นคนที่หุ่นล่ำสูงใหญ่ด้วย เลยเหมาะที่จะเป็นคนรักษาความปลอดภัยเขาก็เลยจ้างค่ะ
ครับ
จ้างพี่มันว่าช่วยมาอยู่เป็นยามได้ไหม เพราะว่าเวลามีคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เกิดเหตุอะไรขึ้นจะได้มีคล้ายๆบอดี้การ์ด เขาจะได้สบายใจเวลานั่งสมาธิ พี่มั่นก็รับงานค่ะ แล้วสามวันหลังจากที่แกได้ตำแหน่งเป็นบอดี้การ์ด แกก็เดินตรวจเลยค่ะพี่นัท
อืม
สิ่งที่แกไปเจอคือไอ้เนื้อในปิ่นโตนั่นน่ะ มันคืออวัยวะเด็กค่ะ
ฮะ เออ
ใช่ค่ะพี่นัท
ครับ
มันคืออวัยวะเด็กแรกเกิดค่ะ ซึ่งมีขนาดไล่เลียงไล่ไซส์เลยค่ะ
โอ้โฮ
แล้วสิ่งที่น่าแหวะกว่านั้นคือมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าขนาดประมาณคนโอบค่ะพี่นัท
อืม
แล้วก็ตั้งแต่โคนต้นค่ะ ถูกเจาะเรียงเหมือนลักษณะเป็นเกลียวบันไดขึ้นไปค่ะ เลาะขึ้นไปบนต้นไม้เรื่อยๆ
อืม
ในรอยเจาะแต่ละรอยมีลักษณะคล้ายๆว่าเขาทำเป็นผ้าบางๆปิดไว้พี่นัท
ครับ
ถ้ารูไหนมีวัตถุบางอย่างใส่แล้วเนี่ย เขาจะใช้เป็นผ้าบางๆเขียนยันด้วย แล้วก็แปะปิดเอาไว้
อ้อ
ไล่เป็นบันไดขึ้นไปค่ะ เขาบอกว่ารอบต้นเกินครึ่งลำต้นนะคะพี่นัท
โอ้โฮ
ช่องหนึ่งห่างกันแค่หนึ่งฝ่ามือพี่นัท
อ้อ
เขาบอกว่านั่นแหละพี่มันเดินรอบๆดู เออ มันเป็นการเจาะต้นไม้เพื่อใส่อะไรสักอย่างเข้าไปข้างใน
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นผ้าค่ะ แล้วก็มาแปะกับต้นไม้
อืม
พอเจอแดดเจอลมมันก็จะหลุดออกมาเนาะพี่นัท
ครับ
แกก็เลยไปแง้มดูค่ะ สิ่งที่แกเห็นคือศีรษะของเด็กค่ะ
โอ๊ย
มันคือกะโหลกเด็กน้อยที่แห้งๆแล้ว แล้วก็ถูกยัดอยู่ในรูเจาะไม้นั่นแหละพี่นัท
ครับ
เขาเจาะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็เอาใส่ไว้ข้างใน มีผ้ายันแปะ ด้านในเป็นสี่เหลี่ยมถูกเจาะไว้เหมือนรอยหน้าสิวพอดีเลยค่ะ
อืม
นั่นคือร่างของน้องๆทั้งหมดค่ะ แกไล่แกะทุกอันที่มีผ้ายันแปะเลยพี่นัท เท่าที่มือและสายตาแกเห็น แกบอกในนั้นมีอยู่ทุกรูทุกร่างค่ะ รูละหนึ่งร่าง
ครับ
มากกว่าร้อยรูค่ะพี่นัท
อืม
ทีนี้ พอแกได้หลักฐานตามที่ต้องการแล้วมากพอละ เพราะว่าอย่างอื่นมันอาจจะขนออกไปได้แหละ แต่ไอ้ต้นไม้เนี้ยมันย้ายไปไม่ได้แน่ๆ สิ่งที่แกทำคือแกเอาปูนปาดเลยค่ะ กลางคืนนั้นแกแอบเอาปูนปาดปิดรูเอาไว้เพื่อที่กันเขาเอากระดูกพวกนี้ออกไปเดี๋ยวหลักฐานมันจะหาย
ครับ ครับ
แล้วก็รีบออกจากเขตหมู่บ้านไปแจ้งกับผู้ว่าจังหวัดว่าเนี่ย สิ่งที่ผู้ว่าส่งผมไปทำงานผมได้หลักฐานมาหมดแล้วนะ
อืม
แล้วก็ไวเหมือนกันค่ะ เช้ามามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ แล้วก็มีทหารด้วยส่วนหนึ่ง ยกกำลังมากันทั้งหมดค่ะ เพื่อมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันก็เหมือนมีพรายกระซิบอะค่ะพี่นัท เจ้าของลัทธิซึ่งเป็นคนที่ดูแลทั้งหมดเนาะ แล้วก็บริการบางส่วนหนีหายไปค่ะ ส่วนบางส่วนนี่ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะ บางคนยังนั่งกรรมฐานอยู่เลยพี่นัท
อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่ตัวต้นเรื่องหนีกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านและกำนันค่ะ ตอนนั้นเขาหายกันไปหมดเลย ที่มันก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไร ในเมื่อเหลือแต่คนที่ไม่รู้เรื่อง เขาก็คือคนไม่รู้เรื่อง เพราะงั้นเขาก็เลยพาค่ะ พาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาด้วยทั้งหมดเนี่ย ทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยเข้าไปดูว่าสิ่งที่เขาเจอมีอะไรบ้าง
ครับ
ในครัวที่ประกอบอาหาร วี ไอ พี พวกนั้นยังเจอชิ้นส่วนที่เป็นหลักฐานอยู่เลยค่ะพี่นัทยังถูกใส่อยู่ในปิ่นโตอยู่
อื้อฮือ
เพื่อจะจัดเสิร์ฟภายในคืนนี้ค่ะ
คืออะไร อ อย่าบอกให้กินเนื้อเด็กเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะค่ะพี่นัท
โอ๊ย
แล้วก็ต้นไม้พวกนั้นที่พี่เขาเอาปูนไปปาดเอาไว้ ยังถูกเก็บหลักฐานไว้อย่างดีนั่นแหละค่ะ บางส่วนมีการถูกทิ้งออกไปบ้างแล้ว ซึ่งแกบอกว่าโชคดีที่ผมพอจะหาปูนได้แล้วปาดเอาไว้ได้ นั่นคือสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ยังพอเป็นหลักฐานได้ค่ะพี่นัท
อืม
ข่าวนี้ค่อนข้างดังค่ะ พอการรื้อไปเจอเนาะ ทำให้คนในหมู่บ้านเอง แล้วก็คนที่เข้ามานั่งกรรมฐานเอง เพิ่งจะรู้ว่า อ้าว ลัทธิที่กูมานั่งสมาธิกรรมฐานเนี่ย เขาวิตฐานกันขนาดนี้เชียวเหรอ
ครับ
เขาถึงขั้นว่ากินอะไรแบบนี้เชียวเหรอ
อื้อฮือ
คุณย่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปดูค่ะ ประหนึ่งไทยมุง แต่สถานที่ที่แกไปคือโอ่งค่ะ โอ่งด้านหลังครัวค่ะพี่นัท
ครับ
ที่เขาทำเป็นน้ำยาเนาะ คุณย่าไปเปิดฝาดูแกบอกว่าสมุนไพรทุกอย่างที่อยู่ในโอ่งเนี่ย มันประกอบไปด้วยสมุนไพรที่ทำให้เกิดอาการขับเลือดออกมาทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นคือยาทำแท้งดีๆเลยพี่นัท
อืม ครับ
หลังจากที่เขาตามหากันได้ก็ไปเจอเป็นคล้ายๆกับลูกสมุนค่ะผู้ร่วมขบวนการ แต่ตัวหลักใหญ่คือ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของลัทธิ
อืม
สามคนนี่พยายามจะหนีเข้าไปในป่าค่ะ
ครับ
แต่ด้วยความที่รีบร้อนกันเกินไปเนาะเขา ตกลงไปในบ่ออ่า สู่ให้นึกภาพเป็นบ่อที่เขาขุดกันไว้ลึกๆเหมือนเป็นบ่อเก็บน้ำของหมู่บ้านอ่ะพี่นัท
อืม ๆ
แล้วความที่ดินมันลื่น ความชันมันมีดินมันลื่นมันทำให้เขาไม่สามารถขึ้นมากันได้ค่ะ
ครับ
แล้วระหว่างที่ตำรวจมาก็คือ เขาพยายามว่ายว่ายข้ามบ่อน้ำเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นป่าหนาทึบเลยค่ะแล้วเขาสามคนจะหนีพ้นแน่ๆแต่พอไปถึงกลางน้ำอยู่ๆเขาเหมือนถูกดึงลงไปพี่นัท
อือฮึ ครับ
ทั้งสามคนเลยค่ะ แล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยตำรวจเขาก็ยืนปิดล้อมเลยค่ะยิ่งคุณดำลงไปนานตำรวจเขาก็ยิ่งกระจายปิดจนสุดท้ายเขาก็ปิดรอบบ่อได้ทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าคุณจะขึ้นมาทางไหนคุณก็ไม่รอดละ
ครับ
รออยู่สี่ชั่วโมงค่ะ จนเขาเอะใจตั้งแต่สองชั่วโมงแรกแล้วเราว่าคนหนึ่งคนเนี่ยปอดเขาจะอึดขนาดว่าดำน้ำเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเหรอ แต่เขาก็ยังรอค่ะพี่นัท
อืม
ผ่านไปสี่ชั่วโมงของการดักรอเริ่มเอะใจกันแล้วค่ะว่าไม่ใช่ละ จนสักพักมันมีรองเท้าค่ะลอยขึ้นมาจากกลางสระนั่นแหละพี่นัท จากกลางบ่อน้ำเป็นรองเท้าสามคู่ค่ะ
ครับ
เขาก็ว่าไม่ไม่น่ารอดถ้ารองเท้าลอยมาเลยส่งเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ดำน้ำเก่งๆค่ะ ลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าทั้งสามคนจมอยู่ก้นบ่อค่ะพี่นัท
เสียชีวิต
ใช่ค่ะ
อืม
ในลักษณะที่เท้าเขาแตะอยู่ ไอ้ก้นบ่อเรียบร้อยแล้วพี่นัท
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นคนที่ตั้งใจจะหนีจริงๆอ่ะเท้าถึงพื้นแล้วอ่ะยังไงก็ต้องค่อยๆเดินมาจนถึงขอบบ่อได้
อืม
แต่นี่กลายเป็นว่าเหมือนเขาถูกตรึงเอาไว้กับที่ทั้งสามคนค่ะ
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำร่างทั้งสามคนขึ้นมาปรากฏว่าพอขึ้นมามาเจอแสงไฟทุกอย่างยิ่งเด่นชัดค่ะพี่นัท ความเด่นชัดที่เขาเห็นก็คือว่า บริเวณขาของทั้งสามคนเนี่ยมีร่องรอยของฟันเล็กๆค่ะพี่นัท เขาบอกว่าเป็นเหมือนปากเด็กอะค่ะ เป็นฟันเล็กๆพวกเนี้ยกัดอยู่เต็มเลยพี่นัท
อืม
ทั้งสามคนเลย
ครับ
ว่าเขาก็เลยเชื่อว่าเออเด็กๆที่ถูกกระทำในสิ่งที่พวกเขาทำกันไว้ข้างหลังสำนักเนี่ย เขาคงจะไม่อยากให้พวกนี้หนีไปได้ ถึงได้รั้งพวกเขาเอาไว้ที่ก้นบ่อจนสามคนขาดใจตายในน้ำนั่นแหละ
อืม
นั่นคือความเชื่อนะคะ
ครับ
ทางวิทยาศาสตร์ก็ยังตอบไม่ได้ค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ขึ้นมาทำไมเขาถึงไม่พยายามไต่ออกไปจาก ก้นบ่อก็ได้เพราะดินข้างล่างสามารถเดินได้อันนี้คุณย่าบอกว่ายืนยันจริงๆว่าดินข้างล่างมันสามารถเดินได้
ครับ
ถ้าเขาเดินมาเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงเขาได้รอดแน่ๆ
อืม
ทีนี้ ปรากฏว่าคำปากคำการให้สัมภาษณ์การให้คำสารภาพ ของคนที่ร่วมขบวนการที่ถูกจับในครั้งแรกค่ะ เขาบอกว่าไอ้กิจกรรมด้านหลังเนี่ยมันเปิดขึ้นเฉพาะ คนที่ยอมจ่ายให้กับยาอายุวัฒนะครับ เด็กทั้งหมดที่ได้มาคือมาจากคนที่เข้ามาขอ
อืม
ยาบำรุงท้อง เราก็จะสอบถามประวัติเขาว่าเขา รู้ตัวเมื่อไหร่ว่าตั้งท้องตอนนี้ประมาณกี่เดือนแล้ว ไอ้รูต้นไม้นั่นน่ะ ถูกเรียงตามอายุครรภ์ค่ะพี่นัท
โอ้โฮ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า วันนี้ได้มาสองถึงสามคน หนึ่งหนึ่งในสามจะอยู่ในต้นไม้ค่ะส่วนอีกสองจะลงหม้อค่ะพี่นัท กลายมาเป็นยาอายุวัฒนะให้กับคนพวกนี้แหละค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันก็คือคนที่จ่ายเปมาทุกครั้งทุกเดือนค่ะเขาจะกินของเขาทุกๆเดือนเพื่อให้ตัวเอง
อื้อฮือ
มีกำลังขึ้นค่ะในทุกๆด้านตามที่เขาโฆษณากันเอาไว้
ครับ อ้อ
คุณย่าบอกว่าหลังจากจับลัทธินี้ไปก็ คนในหมู่บ้านก็ใช้ชีวิตกันได้ตามปกติแหละค่ะแต่ว่าทำให้คนหันมาศรัทธาศาสนาเพิ่มมากขึ้นเข้าวัดกันบ่อยขึ้นแล้วก็ พอมีอะไรแปลกๆมาเงี้ยทุกคนเริ่มจะ เหมือนมีภูมิคุ้มกันน่ะพี่นัท
อืม อืม ๆ
เริ่มสงสัยว่าเขาเป็นมิจฉาชีพไหม ตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างก็ปกติสุขมาจนปัจจุบันค่ะเรื่องมีประมาณนี้ค่ะ
ครับ โอเค เดี๋ยวนะสุ คือ คือพี่ขออนุญาตถามอย่างงี้ ในเมื่อ เอ่อ หลาย ๆ คนในหมู่บ้าน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่า ไปเอาเหมือนกับยาบำรุงครรภ์มาจาก จากตรงนี้นะ จากสำนักเนี้ยนะ แล้วก็ทุกเคสถูกไหมครับ ก็จะ ลูกเด็กในท้องก็จะหลุดออกมา
ใช่ค่ะ
ที ทีเนี้ยแน่นอนแหละว่า แล้ว แล้วพอหลุด ม แล้วเขาไม่ ไม่เอาไปประกอบพิธีทางศาสนาเหรอครับ แล้วจู่ ๆ พวกนี้เขาไปเอามาได้ยังไงอะ?
อ่าในความเชื่อของเขตหมู่บ้านของคุณย่าค่ะอันนี้สุถามมาละ เขาบอกว่าในตอนนั้นน่ะเขาเชื่อว่าการเผาไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เด็กๆไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีค่ะเพราะงั้นวิธีที่เขาจัดการร่างกับน้องๆคือการใส่ภาชนะบางอย่างค่ะพี่นัทแล้วไปฝังทำเป็นพิธีฝังแทนการเผาค่ะ
นั่นแสดงว่าทำเป็นกระบวนการ เพราะว่ามันต้องมีคนไปขุด
ใช่ค่ะ
อืม คือความเชื่อของ ของ โทษนะครับ เด็กที่แบบแท้งอะ เขาเชื่อกันว่า ถ้าอาการยังไม่ครบ สามสิบสอง หมายความว่า ฟันยังไม่มี อันนู่นนี่ไม่ เขาจะรอจนกว่าจะครบกำหนด เหมือน เหมือน เหมือนสมมุติว่า ถ้า อันนี้ที่ผมไป ไป ไปฟัง ไปฟังมานะครับ คือ เอ่อ ผมไม่มั่นใจว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ย การเจริญเติบโตฟันเนี่ยจะงอกครบ สามสิบสอง ซี่เมื่อไหร่ พอถึงตอนนั้นแล้ว แล้วเขา ข เขา สมมุติว่า เก้า เดือน ไม่ให้ เก้า เดือน สมมุติว่า สิบ ปีแล้วกัน เขาก็จะนำร่างเด็กอะที่แท้งก่อนน่ะ นำมาบำเพ็ญตาม ตามศาสนา นำมาสวดแล้วก็นำไปเผาครับ เขา ช เขา เขา เขาเชื่อกันแบบนั้นนะ ที่เคยได้ยินมา
อืม
อือฮึ เพราะว่าอาการยังไม่ครบ สามสิบสอง นั่นเอง นั่นแสดงว่าถ้าสุบอกแบบเนี้ย มันคือกระบวนการ
ใช่ค่ะ
มันคือกระบวนการ
เขาทำกันเป็นขบวนการค่ะพี่นัท เขาฝังความเชื่อของเขาเอาไว้มากกว่าศาสนาค่ะ
ใช่
คุณยาบอกนะตอนนั้นคนแทบจะไม่ใส่บาตรพระที่วัดเลยค่ะ
อืม แล้วทีนี้คนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นคนนอกพื้นที่ อย่างงี้เหรอครับ?
มีทั้งคนนอกและในพื้นที่ค่ะ
โอ้โฮ อื้อฮือ อ้าว เอ่อ เรื่องนี้เคยออกข่าวไหม?
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะพี่นัท เพราะมันหลายสิบปีแล้วเนาะ
อ้อ ครับ ๆ ๆ อ้าว ก็ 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 ก็ฟังเป็น เป็นเรื่องเล่าแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ เจ้าของเรื่องเขาบอกว่าอย่างน้อยเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาในรูปแบบที่ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อ้อ
เขาเลยบอกว่าอะไรที่ดูผิดหูผิดตาหรือแค่รู้สึกว่าเอ๊ะ จงเชื่อความว่าเอ๊ะในใจของคุณค่ะ ว่าเขาคือมิจฉาชีพไหม
อืม ๆ
นี่คือสิ่งที่เจ้าของเรื่องเล่าเขาฝากมาค่ะ เขาบอกไม่อยากให้ใครถูกหลอก
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้มีลัทธิบ้าบอแบบนี้เกิดขึ้นอีกในประเทศไทย
อืม คือเอาจริง ๆ แล้วอะ ผมเข้าใจนะ ทุกคน เราทุกคนแหละอยากมีชีวิตที่ดี หรือว่าอยากมี มี มีสิ่งดี ๆ เข้ามาในชีวิตครับ แล้วก็เรื่องราวของความเชื่อมันเป็นเส้นบาง ๆ จริง ๆ นะ ระหว่างระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องหลอกลวงอะครับ
ใช่ค่ะ
มันคือเส้นบาง ๆ เท่านั้นเอง แล้วถ้าเราแบบ แน่นอนด้วย ด้วยวิกฤตแบบนี้ด้วย อยากจะหาที่พึ่ง อันนี้พูดถึงยุค ยุคสมัยนี้นะ วิกฤตหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้น เราก็อยากจะหาที่พึ่งให้ทำให้ตัวเราเองดีขึ้นน่ะครับ บางคนไปถูกหลอก บางคนไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เนี่ย อย่างที่บอกมันน่ากลัวมาก เขาเอา ไอ้คนพวกเนี้ยเขาชอบเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเชื่อของคนน่ะมาหาเงินน่ะ แล้วถ้าบอกอย่าง
ใช่ค่ะ
กัน บอกกันอย่างไม่โกหกเลยนะ ซึ่งมันหาเงินได้ไง ของที่จริงเขามีไหม
อืม
มีครับ อันนี้ยอมรับจริง ๆ ว่ามีจริง ๆ ไอ้ของที่ไม่ดีมีไหม ก็ต้องยอมรับกันอีกแหละครับว่า มันก็มีจริง ๆ แหละ แต่นี้ขึ้นอยู่ที่ว่า คุณจะเอ๊ะเร็วหรือเอ๊ะช้าเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะพี่นัท
ถ้า ถ้าไม่โกหกตัวเองนะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันเลยถลำเข้าไป ถลำเข้าไป ถลำเข้าไป จนสุดท้ายบางทีบางคนกลับตัวได้ก็ถือว่าโชคดี ก็ยังได้กลับตัว แต่ถ้าบางคนหันหลังกลับตัวไม่ได้ แน่นอน มันเสียมากกว่าเงินแน่นอนครับ อืม
ใช่ค่ะ
สุ วันนี้ขอบคุณมากนะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่นัท
นะครับ ก่อนจะวางสายเอามีฝากอะไรไหมครับ?
ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนาะ
อือฮึ ครับ
เด็กโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ สุเป็นห่วงจังเลย ยังไงกลับไปดูแลคนที่บ้านดีๆด้วยนะคะ
อืม ครับ สุก็เช่น เช่นกันนะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ
ค่ะ
อย่านอนดึกมาก อย่าหักโหมกับงานนะ
ค่ะ
ได้เลยครับน้อง ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นัท